ครับวันนี้ก็มาทำข้าวผัดแหนมใส่ไข่นะครับนี่ครับแครอทครับกระเทียมฮะแล้วก็แหนมครับแล้วก็ไข่แล้วก็ผักหลากหลายชนิดนะฮะแล้วก็ขาดไม่ได้เลยนะครับคือข้าวครับนี่ฮะก็เทน้ำมันใส่กระทะครับร้อนๆนะฮะกระเทียมเจียวลงไปเลยนะกระเทียมเอาไปเจียวฮะนี่นะครับ เสร็จปุ๊บก็ตอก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 ไข่ลงไปเลยนะแล้วก็อะไรต่อฮะดูไข่ก่อนมันเดือดปุ๊บปะปุ๊บปะปุ๊บปะนะฮะแล้วก็โคเลโคเลโคเลอย่างนี้เลยนะคนให้มันเข้าที่ครับแล้วก็กลิ้งไปกลิ้งมาแบบนี้นะฮะดูน่ากินไหมฮะใส่ข้าวลงไปฮะแล้วก็บี้ข้าวครับปุ๊บปั๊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 บแบบนี้นะฮะแล้วก็คลุกไปคลุกมาครับแล้วก็โคเลโคเลอีกนิดนึงนะฮะต้องเคาะด้วยนะครับถ้าไม่เคาะแม่งไม่อร่อยฮะจริงๆฮะแล้วก็บี้ข้าวให้มันเข้ากันนะครับแล้วก็คนไปคนมานะฮะเบาไฟนิดนึงนะครับถ้ามันอย่างนั้นนะฮะไม่ครับบอกให้เลยนะฮะแล้วก็ใส่แครอทลงไปครับแครอทครับใส่ลงไปแล้วนะฮะเป็นไงแล้วก็คนอีกรอบนึงครับ สีสันเริ่มน่ากินแล้วฮะ แล้วก็ยังฮะยังครับยังคนอยู่ครับยังไม่ใส่อะไรต่อเลยฮะคนอีกครับแล้วก็ใส่แหนมลงไปแล้วครับโอ้โหแหนมเลยนะแล้วก็คนเข้าไปเลยฮะโธ่โอ้โห แจ๋วไปเลยครับคนแหนมคนแหนมคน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 คั่วกับข้าวนะฮะแล้วใส่อะไรฮะใส่ผักครับนี่ฮะหอมหัวใหญ่นะครับแตงไม่ใช่สิอะไรนะฮะคะน้าครับแล้วก็มะเขือเทศนะฮะแล้วก็คนอีกฮะคนอีกครับบี้มันเข้ากันครับเธอ อร่อยจริงๆฮะแบบนี้ฮะไม่ใช่ฮะยังไม่ได้กินเลยฮะแล้วก็บี้ครับบี้บี้บี้โคเล่โคเล่แบบนี้อีกต่อไปเรื่อยๆครับยาวไปคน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 เข้าไปคนเข้าไปคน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 เข้าไปคนเข้าไปแล้วก็ใส่ผงนัวครับใส่ผงนัว แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดนึงฮะโอ้โห แล้วก็ซอสนะครับนี่ซอสหอยฮะ ต้องเป็นหอยหนีบด้วยนะ แล้วก็ซอสฝาเขียวครับโอ้โหเป็นไงฮะเป็นไงเป็นไงน่ากินมากแล้วก็ใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงฮะเพิ่มสีสันครับโอ้โหแล้วก็คนครับคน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 คุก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 คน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 โอ้โหแล้วก็น่ากินมากครับท่านผู้ชมฮะดูฮะสีสันครับหน้าตาครับเป็นไงฮะน่ารับประทานไหมครับข้าวผัดแหนมใส่ไข่ครับผม